วันพันช์แมนตอนที่ 213 เริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยที่ทางด้านหน้ากากหวานนั้นเนี่ยครับโจมตีเจ้าสัตว์ประหลาดตัวตลกครับมึงก็แรงเกิน <laughs> ใช้มือเปล่าซัดนะครับผมทำเอาสัตว์ประหลาดตัวตลกนี่คือหน้าแหกไปเลยจ้าหน้ากากหวานก็คิดว่าโอเคนะครับผมปิดจ็อบได้แล้วครับหน้ากากหวานมั่นใจครับว่าเขาเนี่ยได้สังหารศัตรูไปแล้วนั่นเองนะแต่เราก็จะเห็นว่าลูกโป่งที่ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวตลกนี้ถืออยู่เนี่ยมันแตกไปอันนึงครับแล้วในทันใดนั่นเองหน้าที่มันแหกไปแล้วของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวตลกเนี่ยมันหุบเข้าหากันแผลสมานแล้วก็หายดีเป็นปลิดทิ้งกันไปซะอย่างนั้นครับหน้ากากหวานนี่ถึงกับงงถึงกับเวอเลยครับว่าอะไรวะเนี่ย มึงไม่เป็นอะไรกันซะอย่างนั้นนะครับผมแถมยังมากระโดดโลดเต้นต่อหน้าหน้ากากหวานกันแบบหน้าตาเฉยนะหน้ากากหวานกำลังคิดในใจว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ฉันคิดว่าฉันเนี่ยสามารถจัดการได้เรียบร้อยแล้วซะอีกนะนั่นแปลว่าไอ้เจ้าตัวตลกตัวนี้เนี่ยคงไม่ใช่สัตว์ประหลาดธรรมดาธรรมดาทั่วไปแน่เลยหน้ากากหวานสังเกตเห็นลูกโป่งที่แตกไปอันหนึ่งครับเขาก็กำลังคิดครับว่าไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยคงเป็นสัตว์ประหลาดที่รวมร่างกับชุดของตัวเองหรือเปล่านะและดูว่าพอมันได้รับความเสียหายเนี่ยลูกโป่งเนี่ยก็จะระเบิดไปซะแทนนั่นแปลว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยคงจะสามารถทนทานการได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงได้อีก2ครั้งสินะเพราะตอนนี้เนี่ยลูกโป่งที่เจ้าสัตว์ประหลาดนี้มันถืออยู่เนี่ยครับผมมันจะเหลืออีก2ลูกนั่นเองนะถ้าโจมตีแบบที่สร้างความเสียหายถึงชีวิตได้ครั้งหนึ่งเนี่ยลูกโป่งก็จะแตกไปลูกหนึ่งนั่นเองตอนนี้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวตลกเนี่ยเหมือนกับเล่นมายากลนะครับเอาผ้ามาปิดไว้ครับและพอดึงผ้าออกเนี่ยมันแบบขี่จักรยานล้อเดียวเว้ยและตอนนี้เนี่ยจักรยานล้อเดียวก็กลายเป็นเหมือนกับล้อใบมีดอะไรประมาณนั้นนะครับผมกำลังจะพุ่งมาโจมตีใส่หน้ากากหวานนะหน้ากากหวานก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่เนี่ยมันก็มีความสามารถที่อันตรายเหมือนกันนะเนี่ยนะเจ้าสัตว์ประหลาดตัวตลกนั้นบอกว่านี่ทุกคนโปรดทราบตอนนี้เนี่ยเรามีการแสดงพิเศษด้วยนะการแสดงพิเศษของเราครั้งนี้ก็คือการแยกชิ้นส่วนมนุษย์ยังไงล่ะมันได้ทำการขี่จักรยานล้อเดียวที่ล้อเป็นใบมีดเนี่ยจะพุ่งมาผ่าหน้ากากหวานครับแต่หน้ากากหวานนี่ก็เอียงตัวหลบได้แบบดิจิตอลดิจิตอลนะครับผม แล้วเท่านั้นไม่พอครับหน้ากากหวานเนี่ยก็มีการพยายามเตะไปที่ล้อใบมีดนะครับเพื่อให้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวตลกนั้นเสียการทรงตัวแล้วหน้ากากหวานนั้นก็โจมตีไปที่ลำตัวของสัตว์ประหลาดตัวตลกเข้าอย่างจังครับหน้ากากหวานบอกครับว่ามันก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันนะที่เขาได้มาที่สวนสนุกแห่งนี้เนี่ยเพราะถ้าเกิดว่าเขาได้มาที่นี่เนี่ยมันคงเกิดความเสียหายร้ายแรงขึ้นแน่ๆนะสัตว์ประหลาดตัวตลกนั้นโดนโจมตีซะจนกระเด็นไปเลยล่ะครับแต่เราก็จะเห็นว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเฮ้ยมันสามารถเอาค้อนเนี่ยมาบล็อกการโจมตี ของหน้ากากหวานได้ครับหน้ากากหวานก็รู้สึกว่าเฮ้ยตอนแรกเนี่ยมันยังเป็นสัตว์ประหลาดแบบกะโหลกกะลาสัตว์ประหลาดชั้นต่ำอยู่เลยไม่ใช่หรือไงวะแต่ดูว่าตอนนี้เนี่ยมันมีการเติบโตขึ้นมันแข็งแกร่งขึ้นนะแล้วก็เป็นการแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วซะด้วยนะเหมือนกับว่ามันเพิ่งจะแข็งแกร่งแบบก้าวกระโดดขึ้นมาเมื่อครู่นี้เลยนะเนี่ยพวกเรารปภ.ที่โดนสัตว์ประหลาดตัวตลกเล่นงานครับตอนนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยเริ่มลุกขึ้นมาแล้วครับพวกเขาก็คิดว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยคนธรรมดากำลังต่อสู้กับสัตว์ประหลาดตัวตลกอย่างนั้นเหรอนะแล้วคนคนนั้นเนี่ยจะโอเคไหมจะปลอดภัยไหมนะตอนนี้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวตลกนั้นก็มีท่าทีหัวเราะขึ้นมาครับเขาเองก็เหมือนกับมีความสะใจมีความดีใจนะครับว่าตัวเขาเนี่ยกำลังได้รับความสนใจนะสายตาต่างๆนานาเนี่ยกำลังมองมาที่เขานะตอนนี้เนี่ยเขากำลังเป็นศูนย์กลางของความสนใจอยู่ฮ่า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 และตอนนี้ก็มีการระบุนะครับว่าความอันตรายของเจ้านี่เนี่ยอยู่ในระดับพยัคฆ์ครับเขาบอกว่ามันเหมือนกับมีพลังบางอย่างในร่างกายของเขาเนี่ยมันกำลังเอ่อล้นขึ้นมาเรื่อยๆนะกับการที่เขาเป็นจุดสนใจอยู่แบบนี้นะหน้ากากหวานก็คิดว่าคนที่ต้องการเป็นจุดสนใจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนทั่วไปเหมือนกันนะแต่ดูเหมือนว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยมันจะเติบโตขึ้นด้วยการดึงดูดความสนใจของคนอื่นมาเหมือนกันนะเนี่ยหน้ากากหวานนั้นกล่าวเตือนทุกคนที่กำลังมุงดูอยู่นะครับโอ้เป็นไทยมุงนะครับแล้วคือ <laughs> แต่ละคนนี่มุงนะครับแล้วก็แบบถือโทรศัพท์มาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันใหญ่ครับหน้ากากหวานเตือนว่านี่ทุกคนที่นี่มันอันตรายนะให้ทุกคนเนี่ยรีบอพยพไปทันทีเลยเดี๋ยวฉันเนี่ยจะจัดการกับเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เองแต่พวกประชาชนพอได้ยินเสียงหน้ากากหวานครับพวกเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเสียงนี้มันคุ้นๆว่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่านี่มันหน้ากากหวานคุณใช่ไหมเนี่ยหน้ากากหวานแม้แต่ตัวตลกเองเนี่ยยังรู้สึกอึ้งเลยนะครับที่ศัตรูเบื้องหน้าของเขาเนี่ยเป็นหน้ากากหวานครับเราประชาชนก็รู้สึกแบบตื่นเต้นด้วยกันทั้งนั้นนะครับผมที่เห็นดาราสุดดังอย่างหน้ากากหวานนะครับประชาชนก็บอกว่าเฮ้ยดาราดังเนี่ยมาทำอะไรที่สวนสนุกแห่งนี้ละเนี่ยหรือว่ามาเดทแบบลับๆในวันหยุดหรือเปล่านะหรือว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังถ่ายหนังอยู่กันแน่เนี่ยเท่านั้นยังไม่พอครับในที่อื่นเนี่ยครับผมก็มีข่าวลือแพร่กระจายกันไปอย่างรวดเร็วภายในสวนสนุกแห่งนี้นะมีการบอกว่านี่ตรงนู้นตรงนู้นเนี่ยมีหน้ากากหวานด้วยนะไอจุดที่มีความวุ่นวายตรงนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยไปดูหน้ากากหวานกันดีกว่าและแล้วครับผมคนก็มามุงกันเต็มเลยครับเรียกได้ว่าอยากที่จะมาดูความหล่อเหลาอยากที่จะมาดูดาราดังอย่างหน้ากากหวานนั่นเองครับและเบื้องหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวตลกเนี่ยมันดูแบบร่างกายกำยำขึ้นว่ะ เจ้าสัตว์ประหลาดตัวตลกนั้นเนี่ยครับผมกำลังจะเปิดฉากต่อสู้ต่อไปกับหน้ากากหวานแล้วล่ะครับแล้วก็เป็นการจบเรื่องราวตอนล่าสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ